สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ครับ ซึ่งปกติเราก็จะเห็นถนนมิตรภาพนะครับ รถจะติดหนาแน่นมากนะครับ แต่ในปีนี้นะครับเป็นข่าวดีนะครับ กรมทางหลวงนะครับ จะเปิดให้ใช้มอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชนะครับ ช่วงปากช่องถึงสีคิ้วนะครับ เพื่อแบ่งเบาการจราจรบนถนนมิตรภาพนะครับ ซึ่งจะเปิดให้ใช้เฉพาะช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะครับ เนี่ยครับจุดที่เข้ามอเตอร์เวย์นะครับ คือช่วงก่อนถึงศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนะครับ ซึ่งจะเป็นจุดที่เข้ายูเทิร์นนะครับ ใต้สะพานนะครับ แต่กรมทางหลวงก็จะทำทางเข้ามอเตอร์เวย์นะครับ ประชาชนที่ต้องการเดินทางจากปากช่องไปออกสีคิ้วนะครับ เข้าทางนี้ได้นะครับ ซึ่งมอเตอร์เวย์ก็จะมีทางเข้าตรงปากช่องนะครับ และออกสีคิ้วนะครับ แวะระหว่างทางไม่ได้นะครับ เฉพาะประชาชนที่เดินทางผ่านช่วงนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งมาออกตรงที่ทางออกด่านสีคิ้วนะครับ แล้วก็ยูเทิร์นเข้าทางหลวงหมายเลข 201 นะครับ ซึ่งจะไปต่อชัยภูมิหรือเลี้ยวเข้ามิตรภาพเพื่อไปออกนครราชสีมาไปต่อทางสายทางต่างๆได้นะครับ หรือจะออกไปบุรีรัมย์ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงบนมอเตอร์เวย์นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกปลอดภัยครบครันนะครับ ซึ่งกรมทางหลวงนะครับจะเปิดให้ 2 ช่วงนะครับ ช่วงแรกก็ช่วงขาออกนะครับ ตั้งแต่ต้นสงกรานต์นะครับ และช่วงขากลับนะครับ ซึ่งจะเปิดให้วิ่งเลนเดียวนะครับ ไม่สามารถวิ่งสวนทางกันได้นะครับ ขอประชาชนเดินทางด้วยความสะดวกปลอดภัยนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ